สวัสดีค่ะ คลิปนี้อ้อยจะมาสอนการสร้างแบบผ้าถุงป้ายทบสำเร็จรูปนะคะ ก็มีลักษณะแบบนี้ค่ะ แพทเทิร์นที่อ้อยสอนคือชิ้นนี้นะคะ เป็นกระดาษสีน้ำตาลนิดๆนะ เป็นกระดาษแบบนี้นะคะนี่เราจะสอนแบบใช้ปากกาเคมีให้ทุกคนได้เห็นเส้นชัดๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะก๊อปออกมาเป็นชิ้นแบบนี้นะคะนี่ผ้าถุงป้ายทบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราก๊อปออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ชิ้นหลังก็คือแบบนี้นะคะ และชิ้นหน้าก็คือเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะคำว่าป้ายทบนะ ทุกคนดูภาพข้างๆก็ได้ค่ะ อย่างตัวสีฟ้าที่อ้อยเพิ่งตัดไปนะคะ ตัดที่ร้านนะ แบบที่สร้างก็คือจะเป็นขอบโค้งนะคะ สอนทุกขั้นตอนค่ะ วิธีการวัดเช็คเอว ก่อนเข้าขอบโค้งวัดอย่างไรให้พอดีนะคะ ก็อยากรู้ว่าขั้นตอนการสร้างเป็นอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ มาเข้าสู่ขั้นตอนของการสร้างแบบเลยนะคะอ่ะกระดาษที่อ้อยจะทำให้ทุกคนดูนี่เป็นแม่แบบนะคะ เป็นกระดาษที่ออกบางๆหน่อย อันนี้อ้อยใช้เองที่ร้านค่ะ แต่ถ้าทำส่งลูกค้าอ้อยจะใช้กระดาษปอนอย่างดีนะคะ แพทเทิร์นที่อ้อย ทำให้กับลูกค้าเนี่ยเป็นแพทเทิร์นที่ไม่ได้เผื่อตะเข็บนะคะ ทุกคนได้แล้วก็ต้องไปเผื่อตะเข็บเองนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาสร้างแบบกันของคนนี้นะคะ อ้อยจะหาของคุณนงรักนะคะ ว่าเขาเป็นผ้าถุง อันนี้ที่เราจะสร้างกันเนี่ยคือเป็นผ้าถุงป้าย ทบนะคะ อันนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นไซส์นี้เลยนะคะ เอวสามสิบเอ็ด สะโพกสามสิบแปด ยาวสามสิบห้ารวมขอบ เป็นป้ายทบขวาทับซ้ายนะคะ ค่ะ ตัวนี้เขาเขาวัดมาเป็นหลักนิ้วเนาะ เดี๋ยวเราทำเป็นหลักนิ้วกันเลยค่ะนะคะ หลักนิ้วเราบวกสะโพกหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะคะ ทุกคน อ่ะทำไปง่ายๆไปนะคะ นี่นะคะ วางที่สุดริมกระดาษหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็ขีดเป็นเส้นเอวมา ได้เส้นนี้ค่ะ เวลาหานี่เดี๋ยวอ้อยจะหาทั้งเป็นหลักเซนแล้วก็เวลาหานี่อ้อยก็จะผสมทั้งหลักเซนหลักนิ้วเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็จากเส้นเอววัดลงมา ยี่สิบ เซนค่ะ เป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะ แบ่งครึ่งสิบเซนเป็นเส้นสะโพกใหญ่ แบบนี้ค่ะ ยี่สิบ เซน สะโพกใหญ่แบ่งครึ่งสิบเซนเป็นเส้นสะโพกเล็ก อ่าเราเอาความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า รวมขอบ เพราะฉะนั้นเรามีขอบหนึ่งนิ้วนะคะ ขอบต่างหากนะ ขอบโค้ง เราจะสร้างแบบอยู่ที่ สามสิบสี่ นิ้วค่ะ วัดลงมาจากเส้นเอว วัดลงมา สามสิบสี่ นิ้วค่ะ เอ๊ะ เหมือนปากกามันจะหมดเลย อันนี้มันดีไหม ถ้าจะทำให้ทุกคนดูอันนี้ จะดีไหม เออ อันนี้ชัดดี อันนี้ไม่ดี วันนี้ไม่ได้เปิดแอร์มันก็จะปิวๆหน่อยนะคะทุกคน เมื่อเราได้เส้นชายแล้วนะคะตัดทิ้งเลยก็ได้ค่ะ ตัดเส้นชายเลยค่ะจะได้ไม่เกะกะนะคะ ได้แล้วเรามาหาสะโพกกันค่ะ สะโพกนะคะอ่ะเดี๋ยววาดตรงนี้ก่อน สะโพกเมื่อกี้นี้เราบอกว่าสามสิบแปด สามสิบแปดนะคะ บวกหนึ่งนิ้วค่ะ ถ้าเกิดเป็นหลักเซนบวกสามเซนนะคะถ้าเป็นหลักนิ้วบวกหนึ่งนิ้วค่ะเท่ากับเป็นสามสิบเก้านะคะ สามสิบเก้าหารสี่เท่ากับ เก้านิ้วสามกระเบียดค่ะ นี่นะคะตัวเลขนี้เก้านิ้วสามกระเบียดเราสร้างแบบหน้าหลังเท่ากันนะคะ อ่าเราก็วัดมาเลยค่ะจากเส้นกลางหน้าของตรงนี้ค่ะวัดเข้ามาเก้านิ้วสามกระเบียด ตรงนี้ค่ะอ่าตรงนี้ก็เก้านิ้วสามกระเบียดตรงเอวด้วยนะคะขีดเป็นเป็นเส้นยาวมาก่อนค่ะเป็นกรอบขึ้นมาก่อนแล้วก็ตรงนี้เก้านิ้วสามกระเบียดเหมือนกันค่ะ เก้านิ้วสามกระเบียดเหมือนกันสี่ช่วงเลยค่ะเราจะได้ขีดตรงถึงกันได้ง่ายๆนะคะ เราเอาสี่จุดที่เราขีดไว้เนี่ยวัด ขีดเส้นตรงถึงกัน หลังจากนั้นเราจะมาหาเอวกันค่ะนะคะเอวอยู่ที่ สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดหารสี่เลยค่ะ เท่ากับเจ็ดนิ้วสามกระเบียดค่ะ นี่นะคะ เจ็ดนิ้วสามกระเบียดเราใช้ตัวเลขนี้เลยวัดเลยนะคะอ่าเราก็วัดจากเส้นกลางหน้าเนี่ยวัดเข้ามาเจ็ดนิ้วสามกระเบียดค่ะ นี่นะคะได้ตรงเส้นนี้อ่าทีนี้เราจะเห็นว่าเหลือช่องว่างตรงนี้นะคะ เนี่ยเราจะทำเกล็ดใหญ่เท่าไหร่ดีถ้าเอาเกล็ดหนึ่งนิ้วนะ หนึ่งนิ้วก็อยู่ที่ประมาณ สองเซนอยู่ที่ประมาณสองเซนครึ่งนะคะอ่าได้ค่ะเราก็จะเหลือช่องว่างตรงนี้ที่เราจะโค้ง เนี่ยเราจะโค้งเก็บสะโพกตรงนี้ค่ะนะคะเราเอาจากที่เกล็ดที่เราพอเหลือเนี่ยเอาโค้งมามันก็จะได้พอดีนะคะมองดูดีนะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะนะคะอ่าเมื่อได้แล้วเราก็จะมาแบ่งหาเกล็ดกันค่ะแบ่งนะคะ หาตำแหน่งเกล็ดนะอ่าวัดมาเนี่ยแปดนิ้วสามกระเบียดก็คือได้ตรงนี้ เพราะเราบวกเกล็ดไว้แล้วนะ นี่เราก็เอาตรงเส้นกลางเนี่ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ยที่เราหารไว้เนี่ยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราบวกเกล็ดไว้ตรงนี้เท่าไหร่เราก็เอาจากเส้นเนี้ยอ่ะแล้วขีดตรงถึงกันก่อน ขีดตั้งฉากแบบนี้ค่ะ เอาเกล็ดยาวสักประมาณ สิบสองเซนนะคะนะคะอ้อยจะใช้ประมาณสิบสองเซนน่ะหรือสี่นิ้วสามกระเบียดก็ได้ค่ะ นะคะตรงนี้ค่ะ เกล็ดยาวอยู่ที่สิบสองเซนนะคะใช้หลักเซนหลักนิ้วรวมกันไปเลยนะคะอ้อยก็จะสร้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะวัดเขาออกฝั่งละครึ่งนิ้วจากเส้นกลางเนี่ยที่เราบวกไว้หนึ่งนิ้วตรงเนี้ยเนี่ยเราเอามาเนี่ยพูดง่ายๆว่าเราบวกไว้เท่าไหร่เราก็มาทำเกล็ดใหญ่เท่านั้นนั่นเองนะคะอ่ะหลังจากนั้นเราขีดมาค่ะ ขีดเรียวมาที่ตรงปลายเกล็ดนี่ หลังจากนั้นเราจะมาทำชายสอบกันค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นผ้าถุงป้ายทบนะคะ ชายสอบอยู่ที่สามเซนค่ะ สามเซนนะคะเอาวัดเข้ามาสามเซนได้จุดนี้ ได้จุดนี้นะคะ เราก็ขีดเฉียงขึ้นไปเลยค่ะ ไปพุ่งไปที่สะโพกเลย นี่นะคะ ขีดเรียวไปที่สะโพกนี่นะคะ ถ้าตรงนี้เขามองดูเป็นมุมเราเก็บกินเข้าได้นะ แต่นี่ไม่เป็นมุมค่ะนะคะ นี่ค่ะ ก็มองดูให้สวยงามนะคะ เนี่ยเวลาเราใช้เราใช้เส้นจริงเนี่ยเขาเรียกว่าชายสอบเข้าค่ะ เพื่อให้ผ้าถุงมองดูไม่บานนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ อ่า หลังจากนั้นเราจะมาขีดแต่งเส้นเอวกันค่ะ วัดเอวด้วยนะคะ อ่า จากเส้นกลางตรงนี้นะคะ จากเส้นเอวตรงนี้นะคะ วัดลงค่ะสำหรับชิ้นหน้านะคะหนึ่งเซนค่ะ เขาเรียกว่าเก็บเส้นเอว ชิ้นหลังลงเซนครึ่งค่ะ ชิ้นหลังเขาจะต่ำกว่าชิ้นหน้านิดนึงนะคะ อ่า หลังจากนั้นเราก็พับเกล็ดค่ะ พับเกล็ดนะคะ พับเกล็ดแบบนี้ อ่า หลังจากนั้นเราก็ขีดเนี่ยแบบเนี้ย จากเส้นหนึ่งเซนของชิ้นหน้าเนี่ย มาที่ตรงเส้นข้างที่เราโค้งไว้เนี่ยค่ะ อ่า ได้เส้นที่หนึ่งนะคะ เป็นเส้นบนของชิ้นหน้า ถ้าเป็นชิ้นหลังเราก็วาดลงมาที่เส้นล่างนะคะ เป็นชิ้นหลังนะ อันนี้ตรงนี้ค่ะ นี่หลังคือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นล่าง อ่า เราเอวจริงสามสิบเอ็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเราทำขอบโค้งอ่ะ เราวัดเช็คเอวตรงเนี้ย เราต้องให้ได้สามสิบสองค่ะนะคะ ครึ่งของสามสิบสองก็คือสิบหกนะคะ เพราะเราวัดสองช่วงนะ เพราะเราวัดแค่สองส่วนนะ เราสร้างเราแบบเราหารสี่ไว้ แต่เราจะวัดแค่สองส่วน เพราะฉะนั้นครึ่งของเอวก็คือสิบหกนะคะ อ่า วัดให้ได้สิบหกค่ะ วัดเส้นที่หนึ่งก็คือเส้นบนนะคะ อ่า ได้เจ็ดนิ้วสามกระเบียดมาต่อค่ะ เจ็ดนิ้วสามกระเบียดนะคะ มาต่อนี้ ได้เท่าไหร่ สิบ สิบห้านิ้ว สิบห้านิ้วสามกระเบียดยังขาดอีกนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าเราต้องการสิบหกนิ้ว เราขาดไปนิดหนึ่งแล้วก็ขีดเพิ่มตรงนี้ค่ะ ขีดเพิ่มตรงนี้นะคะ สักนิดหนึ่งอ่ะ เพราะขาดไปครึ่งนิ้วนะคะ เราก็ขีดหนึ่งขีด แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขีดมานี่ค่ะ ขีดเร็วมาที่เดิมค่ะ สรุปแล้วเราใช้เป็นเส้นสีสีแดงนะคะ ทุกคน เส้นจริงอ่ะ อันนี้เราไม่เอาแล้วนะคะ นี่คือเส้นที่เราขีดแต่งแล้ว ก่อนเราจะเข้าขอบทุกครั้งอ่ะ เราก็ต้องวัดเช็คตรงนี้นะคะ ให้ได้สามสิบสองเอวอ่ะนะคะ จะเข้าขอบได้พอดีนะคะ ถ้าเอวสาม สามสิบเอ็ดนะ เนี่ยแพทเทิร์นเขาจะใหญ่กว่านะคะ ทุกคน เป็นแบบนี้ เมื่อเราได้แล้วเราก็ตัดเส้นบนเลยค่ะ ตัดเส้นบนนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แพทเทิร์นนี้ไปก๊อปเป็นชิ้นหน้าค่ะ ก๊อปเต็มนะคะ อ่า ทีนี้อ้อยตัดให้ดูก่อน นี่เราวัดเช็คเรียบร้อยแล้ว ตัดมาเนี่ยค่ะ ตามเส้นโค้งที่เราขีดแต่งแล้ว เนี่ยเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยจะมา อ่าบอกวิธีการย้ายเกล็ดนะคะสำหรับชิ้นหน้านะแต่ชิ้นหลังก็คือใช้อันนี้ได้เลย ชิ้นหน้าตรงป้ายเราจะมีการย้ายเกล็ดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราจะมาทำวิธีการย้ายเกล็ดนะที่ก่อนที่จะก๊อปลงไปชิ้นหน้านะคะทุกคน อ่าแล้วก็เกล็ดตรงนี้ห่างเท่าไหร่เราวัดถัดออกไปเลยค่ะเมื่อกี้หนึ่งนิ้วนะคะเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วเราก็วัดหนึ่งนิ้วออกถัดออกไปเลยหลังจากนั้นเราก็วัดแบ่งครึ่งค่ะเราจะได้เส้นนี้นะคะเนี่ยสำหรับป้ายหน้าตรงเส้นป้ายเท่านั้นนะคะเราจะใช้เกล็ดนี้นะอ่าเกล็ดยาวเท่าไหร่สิบสองเซนเท่ากันค่ะแบบนี้นะ เท่ากันไหมเนี่ยห้านิ้วสาม อันนี้ห้านิ้วหนึ่งอ่ะห้านิ้วหนึ่งเอ้ยขีดไม่ตรงนะขีดให้ตรงกันค่ะ นี่นะคะให้ได้เส้นนี้หลังจากนั้นแล้วก็อ่ะมาขีดตรงมาเนี่ยตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้ปลายเกล็ดตรงนี้นะคะนี่ขีดเฉียงมานี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาเส้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางหน้าเนี่ยมาชนที่กลางหน้าให้ชนกันเราก็เอาปลายเกล็ดของอันที่เรา ที่เราวัด ใหม่อ่ะเส้นใหม่เนี่ยนะคะ แล้วก็ติ๊กออกมาค่ะทุกคน เนี่ยจับกลางหน้าให้ตรงกันนะเราก็เอาปลายเกล็ดของอันเนี้ย ติ๊กลงไป หลังจากนั้นเราก็ขีดตรงค่ะ ขีดตรงแล้วมันไม่ถึงเราก็อาจจะวัดอย่างนี้ก็ได้นะคะ อ่าวัดปลายเกล็ดตรงนี้เท่าไหร่ ห้านิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะอ่าห้านิ้วหนึ่งกระเบียดก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้ค่ะ จุดวัดมาเป็นแบบนี้ เนี่ยขีดตรงไปถึงกันค่ะ เนี่ยค่ะก็ไปกันเนี่ยค่ะตามกันไปเลยก็ได้ หรือใครจะวัดจากเส้นนี้มานี่มานี่มานี่ก็ได้ไม่ต้องจับอย่างนี้ก็ได้ค่ะค่าเท่ากันนะ นี่ค่ะเนี่ยเราจะได้เส้นพับป้ายของชิ้นหน้าค่ะนะคะเราจะใช้เส้นนี้นะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะไปก๊อปลงนะคะเวลาอ้อยก๊อปเนี่ยอ้อยจะก๊อปสอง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 เกล็ดเนี่ยลงไป แต่ถ้าเป็นชิ้นหลังอ่ะทุกคนใช้เส้นนี้ได้เลยค่ะแต่อ้อยเนี่ยคือไม่ให้ชิ้นหลังชิ้นนี้เข้าไปเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นปากกาที่เราทำไว้ไงเดี๋ยวมันจะเปื้อนเสื้อผ้าเขานะคะเดี๋ยวอ้อยจะก๊อปแล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนวิธีการแยกการแยกเดี๋ยวหลังจากที่อ้อยก๊อปเสร็จแล้วเดี๋ยวอ้อยจะแยกป้ายแล้วอ้อยจะมาอธิบายตรงตรงนี้ให้ฟังอีกทีนะคะ ค่ะทุกคนหลังจากที่อ้อยก๊อปออกมาแล้วนะคะลักษณะของผ้าถุงป้ายทบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นชิ้นหลังค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าจากแม่แบบที่เราสร้างกันเมื่อกี้นี้นะคะก็คือชิ้นนี้นะคะก็ชิ้นนี้เราไม่ได้ให้เขาไปนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเราใช้ปากกาเคมีเดี๋ยวเขาไปวางแล้วเดี๋ยวมันจะเปื้อนผ้าเขาค่ะ อ่าทีนี้เราก็เวลาเราก๊อปนะคะก็อ้อยก็จะก๊อปไปแบบนี้ค่ะ ก๊อปไปตามปกติเลยสำหรับชิ้นหลังนะคะก็วางวางเส้นให้ชิดกันเนี่ย วางตรงเส้นกลางเนี่ยให้เท่ากันนะคะแล้วก็ก๊อปไปก็จะได้มาตามสัดส่วนนี้เลยค่ะ นี่นะคะเวลาเราก๊อปอย่าลืมนะคะว่าก๊อปชิ้นล่างนะเนี่ยเส้นเก็บเอวข้างล่างนะเพราะว่าของเราชิ้นหลังคือเราใช้เส้นเก็บเอวข้างล่างค่ะเป็นแบบนี้ เนี่ยเวลาเรากิ้งเรากิ้งแค่เส้นนี้กิ้งเวลาเรากิ้งกิ้งเกล็ดแค่เกล็ดนี้นะคะเกล็ดนี้เป็นการย้ายเกล็ดสำหรับป้ายเท่านั้นค่ะ เมื่อเสร็จออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยเราก็จะกลับแพทเทิร์นให้เขามาแบบนี้อันนี้ก็ เกล็ดนี้ก็คือจะเกล็ดเส้นกลางนั่นเองนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะอ่าเราก็เขียนคำว่าทบผ้าเวลาระวางตัดก็คือตัดชิ้นหลังเป็นชิ้นที่หนึ่งก่อนนะคะก็คือระวังทบผ้าทบผ้าตรงนี้เราระแบออกมาเขาก็จะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะก็เท่ากับว่าตัดชิ้นหลังหนึ่งชิ้นนะคะ หลังหลังจากนั้นเราจะมาดูชิ้นหน้ากันค่ะชิ้นหน้าก็ทำเหมือนกันนะคะทุกคนหลังจากที่เราจับกระดาษทบแบบนี้นะคะนี่จับกระดาษแบบนี้หลังจากนั้นเราก็ก๊อปลงไปค่ะ ก๊อปลงไปแบบนี้นะคะนี่ก็จะได้มาเป็นแบบนี้เมื่อเราแผ่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะแผ่ออกมาแล้วเราก็มีเส้นกลางตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นกลางหน้าก็คือเส้นนี้นั่นเองนะคะนี่คือเส้นนี้ค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเส้นกลางหน้านะคะเมื่อเราแผ่ออกมาก็เป็นอีกเท่าหนึ่งนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าทีนี้มันก็จะมีว่าเกล็ดตำแหน่งของเกล็ดเนี่ยก็คือเราจะใช้เส้นนี้นะคะตรงนี้ใช้เส้นแรกเลยคือเส้นเดิมที่เราแบ่งครึ่งไว้แต่พอเป็นป้ายอ่ะถ้าเราเป็นป้ายตัวนี้เป็นป้ายขวาทับซ้ายเราก็มาย้ายฝั่งนี้ค่ะก็คือเราจะใช้เกล็ดที่เราย้ายมานี่เองเนี่ยคือแบบนี้นะคะทุกคนไม่ต้องขีดในนี้ก็ได้นะมาย้ายเอาในนี้ก็ได้หลังจากที่เราก๊อปแล้วอ้อยก็เคยมีสอนนะคะก็แต่คลิปนี้จะทำให้มองดูแตกต่างว่าวิธีการทำเราทำได้หลายอย่างนะคะเป็นแบบนี้ค่ะอ่าแล้วทีนี้เราก็จะมีการเย็บล็อกค่ะนี่เขาเรียกว่าเย็บล็อกตรงนี้นะคะ ตรงนี้นั่นเองเนี่ยเย็บล็อกสิบนิ้วค่ะล็อกหน้าขานะคะนี่เราก็จะมีการเย็บแบบนี้ นี่ตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะอ่ะเรามีการย้ายเกล็ดแล้วนะเนี่ยมาใช้อันนี้เวลาเรากิ้งเราก็กิ้ง อ่ะให้ดูนะกิ้งฝั่งนี้เวลาเวลากิ้งชิ้นใหญ่เรากิ้งฝั่งนี้ที่มันเป็นแบบเนี้ยชิ้นในเนี่ยค่ะเนี่ยคือเกล็ดเนี่ยจะจะเหมือนกับถูกเย็บไปเบียดไปตรงนี้เราจะไม่มีการเย็บเกล็ดนะคะตรงนี้นะก็คือเราจะเย็บอ่ะกิ้งฝั่งนี้ตรงนี้ก็กิ้งฝั่งนี้ส่วนเส้นตรงกลางเนี่ยจะเป็นเส้นที่เราจะถูกเย็บไปกับรอยต่อนั่นเองนะคะอ่ะหลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็มีการตัดแยกป้ายค่ะตรงนี้นะคะตามตำแหน่งที่เราแยกป้ายไว้นะอ่ะการเผื่อกระดาษนะคะ คำนวณคร่าวๆนะคะอย่างแพทเทิร์นตัวนี้สะโพกจริงสามสิบแปดเมื่อสร้างเสร็จแล้วจะตกอยู่ที่ สามสิบเก้านะคะสามสิบเก้าเราจะมีการเผื่อตะเข็บเพราะว่าตะเข็บของเราอ่ะจะมีสองฝั่งใช่ไหมฝั่งหนึ่งก็จะมีสองสองอันเพราะว่าเขาจะมีหน้าหลัง อ้อยจะเผื่อประมาณอ่ะสมมุติว่าห้านิ้วแล้วกันนะคะคือทั้งหมดสี่ชิ้นเนี่ยเราเผื่อไว้ประมาณห้านิ้วก็เท่ากับว่าสาม สามสิบเก้าบวกอีกห้านิ้วเป็นสี่สิบสี่นิ้วนะคะ เป็นสี่สิบสี่นิ้วนะเดี๋ยวอ้อยจะให้ดูนะ การคำนวณที่จะแยกป้ายนะคะ เนี่ยที่อ้อยทำให้เพราะว่าแต่ถ้าใครทำใช้เองอ่ะไปแยกในผ้าได้นะคะทุกคน อันนี้อ้อยคำนวณให้เพราะว่าเขาสั่งแพทเทิร์นกับเรานะ อ่ะสี่สิบสี่นะตีว่าสี่สิบสี่แต่ทีนี้หน้าผ้าโดยทั่วไปผ้าถุงอ่ะเขาจะตกอยู่ที่ประมาณเมตรเจ็ดสิบ ตกอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบเซนค่ะหรือว่าประมาณสองหลานะคะ ก็จะตกอยู่ที่ท่านนิ้วก็คือเจ็ดสิบนิ้วนะคะเราก็เอาเจ็ดสิบนิ้วเนี่ยมาลบกับสี่สิบสี่เท่ากับว่าเราเราจะเหลือผ้าว่างอยู่ที่ยี่สิบหกนิ้วนะคะเราก็คำนวณเอาเลยค่ะว่าอ่ะเราจะใช้ให้หมดหน้าผ้านะ นี่ค่ะใช้ให้หมดเกือบหมดเลยอันนี้นะคะอ้อยก็อ่ะเท่ากับว่ายี่สิบหกเนี่ย ยี่สิบหกเนี่ยเท่ากับว่าเราจะทบได้สิบสามนิ้วคำว่าทบก็คือเนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ยจากสันตรงนี้วัดเข้ามาถ้าสิบสามนิ้วเราจะตกอยู่ตรงนี้เลยค่ะนี่นะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะพอดีเลยค่ะนี่อ้อยคำนวณให้แล้วนะคะ นี่ได้แล้วค่ะก็เท่ากับว่าเมื่อแผ่ออกมาแล้วเนี่ยเราจะมีการแยกป้ายให้พอดีผ้านะคะ ยี่สิบหกนิ้วค่ะนี่คือชิ้นนี้เลยค่ะข้างในนะคะข้างในเราก็จะมีการเย็บเกล็ดสี่เกล็ดค่ะคือเกล็ดเล็กๆเนี่ยสองอันก็คือเกล็ดอันนี้นั่นเอง นี่นะคะเกล็ดอันนี้เกล็ดจริงของอันนี้เราจะมาเย็บอยู่ด้านในไม่ได้เย็บโชว์นะเย็บด้านในเพื่อให้ตรงเวลาเราเย็บน่ะ เขาจะไม่โป่งไม่พองนะคะคือเขาจะเรียบส่วนสำหรับเกล็ดตรงเนี้ยเราจะมีการขีดประมาณแปดนิ้วครึ่งแล้วก็ใหญ่อยู่ที่ประมาณนิ้วกว่าๆนิ้วหนึ่งกระเบียดนะคะก็แบบนี้ค่ะเราก็จะมีการดึงอันนี้ก็ไปดูคลิปได้ที่อ้อยเคยสอนว่าวิธีหลังจากที่เราเย็บเกล็ดแล้วอ่ะเราจะมีการดึงเกล็ดค่ะเราจะมีการ เราจะมีการแบบไล่ผ้าให้เรียบแล้วถึงมันดึงไล่หน้าท้องแล้วขีดแต่งเอวใหม่ค่ะนะคะก็มีวิธีสอนนะคะก็เข้าไปดูได้ว่า วิธีตัดเย็บผ้าถุงป้ายทบนั่นเองนะคะก็เป็นแบบนี้ค่ะเมื่อคำนวณออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าเออคำนวณให้แล้วอาจใช้ผ้านี่ถูกใช้หมดแต่ถ้าเกิดว่าผ้าชิ้นนั้นเขามีไม่ถึงสมมุติว่ามีอยู่แค่เม็ดครึ่งบางทีแบบว่าเราตัดทิ้งตรงนี้ค่ะเนี่ยตัดทิ้งไปตรงสันทบเนี่ยตัดเข้าไปเลยนะคะอ่าสมมุติว่าตัดไปเท่าไหร่ ตัดไปสักประมาณสองนิ้วสี่นิ้วเท่ากับหายไปสิบเซนเนี่ยเราก็พับเข้าไปก็ได้ค่ะเนี่ยพับตรงนี้เข้าไปก็ได้นะคะ เนี่ยก็เท่ากับว่าป้ายของเราก็จะจะนี่ลงนะคะก็จะน้อยลงได้แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะถ้าผ้าไม่พอเราก็ตัดตัดด้านในทิ้งนะคะก็คือตรงสันทบอะต้องตัดคู่กันไปเลยนะคะไม่ได้ตัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเกล็ดเราจะได้อยู่ตำแหน่งเดิมนั่นเองนะคะอ่าเนี่ยแหละก็คือววิธีการดูผ้าถุงนะคะก็ถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกว่าถ้าทุกคนแบบทำทำเองอย่างทำตามคลิปวิดีโอที่อ้อยสอนไปอ่ะต้องแยกกระดาษก็ได้นะคะแยกในผ้าได้เลยอ้อยมีสอนนะคะแต่สำหรับตัวอ้อยเองอ่ะถ้าทำที่ร้านเองแล้วอ้อยตัดเย็บเองไม่ได้ตัดต่อลายนะหมายถึงไม่ได้ตัดต่อลาย ก็คืออ้อยจะใช้แค่ชิ้นนี้เองแล้วก็ใช้เทคนิคในการกลิ้งคว่ำแพทเทิร์นเอาแบบนี้ค่ะ นี่คว่ำแบบนี้จะง่ายที่สุดเลยค่ะแบบนี้แต่ว่ามันจะยุ่งยากสำหรับมือใหม่เพราะว่าเขาจะงงกับเส้นเพราะว่าเขาจะคว่ำแพทเทิร์นมันต้องคว่ำไปคว่ำมาค่ะนะคะเป็นแบบนี้ค่ะอ่ะเราก็ทำไปตามนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นเราก็จะส่วนประกอบของผ้าถุงป้ายทบก็จะมีสองชิ้นค่ะมีชิ้นใหญ่แบบนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ชิ้นทบหลังหนึ่งชิ้นนะคะแล้วก็จะมีขอบโค้งค่ะ ขอบโค้งอ้อยก็ให้ไปแบบนี้นะคะมีขอบผ้าเคมีที่ตัดจริงให้หนึ่งชิ้นแล้วก็ขอบแพทเทิร์นให้หนึ่งชิ้นนะคะเวลาไปวาง ที่แพทเทิร์นก็ เราเวลาไปวางที่ขอบเคมีเราก็ทบผ้าตรงนี้นะคะ นี่แล้วเมื่อเมื่อตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้โค้งๆแบบนี้ค่ะนะคะเราก็จะเห็นว่าขอบโค้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ ล่างใหญ่กว่าบนนะคะ อ้อยถึงบอกว่าเอวจริงสามสิบเอ็ดเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คให้ได้สามสิบสองเพื่อให้เข้าขอบข้างล่างเนี่ยให้พอดีนะคะขอบข้างล่างเขาจะใหญ่นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้อ้อยด้วยนะคะแล้วก็ติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บเพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะอ้อยก็พยายามจะลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่อ้อยจะลงได้นะคะเพราะว่าอ้อยถ่ายคลิปไว้เยอะค่ะแต่ยังไม่ยังลงแบบลงไม่บ่อยอ่ะแต่อ้อยถ่ายคลิปไว้เยอะนะคะเดี๋ยวอ้อยมีเวลาเดี๋ยวอ้อยจะลงให้ทุกคนได้ดูกันเรื่อยๆนะคะก็เป็นงานหน้าร้าน แล้วก็งานที่ลูกค้าสั่งทำแพทเทิร์นกับอ้อยอ้อยก็มาทำให้เหมือนกับว่าที่อ้อยทำขายเลยค่ะนะคะก็ลองไปฝึกทำดูนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะถ้าใครสนใจอยากสั่งแพทเทิร์นก็ตอนนี้อ้อยเอาลิงก์โปรไฟล์ตอนนี้ก็เข้าคลิกเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้นะคะทุกคนอ้อยมีลิงก์ไลน์แล้วก็มีลิงก์ Facebook มี มีลิงก์เพจ Facebook อ่ะให้ทุกคนได้ติดตามงานช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บได้นะคะไปดูเบื้องหลังว่างานที่บางทีอ้อยก็โพสต์มากกว่าทาง YouTube นั่นเองนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ